ไม่เอาไม่เอามาสองโดดมาสองโดด
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเลือด
เอาไม่กลัวก็ไปดิ
วงวงแตก
เต็ม
ครับไม่กลัวก็ไปดิครับตัวเองเลือดเต็มคนเดียว
นะวงแตกเกิดเกิดสองเกิดสองเกิดสอง เกิดสองแล้ว
<laughs> ไปละไปละไปละ
เมื่อกี้ไปกดแรงกับพี่โก้มาเหมือนเล่นกันอยู่สองคนอ่ะไอ้ที่เหลือมันแจกก็แบบศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะ
เกตหน้าแดง
ไม่มีอารมณ์เล่นเลยเมื่อกี้ เอ เอฟ เค เลย
เกตหัวแดงเลยใช่ป่ะเกตอะ
เอ๋ นั่นมันลิงมันวิ่งเหมือนขากระเพกนะ
ขาที่สามมันใหญ่มั้ง
เอ๋
เฮ้ย
เลยเดินกระเพก
หมายถึงกระบองแหละ
ใช่
ใช่ใช่
ก็ต้องฟ้าทำไมมันมาอยู่นี่
<laughs> เกตสบายไง <laughs> แล้วปั้นเป็นคนแบบว่าโดนโถมอีกแล้วเหรอ
อืมออนไนออเดย์
โอ้มันเล่นมาเล่นฉี่ลงไปเติมมาฉี่ไปวิ่งแล้ว ไม่ไม่ไม่เล่นได้ไหม
โอ้ย
ออกออกเขตออกเขตออกเขตไม่เล่น
เกียดออกเกียดออกโอเค
ได้ตัวเล็ก
สนใจไหม ที่ไปดูกับน้อง
ลึกนะลึกนะลึกนะโดนปิดโอเคสวย
เอาสวยสวยสวย เขตไม่ได้เติมนะฟาร์มมัน
ปั้นมึงมั่น มึงมั่นเหรอน้องปั้นนะ
มาดิมา
ปั้นฟรีอยู่ปั้นฟรีอยู่เติมปั้นหน่อย
มันอ่อนแอแล้วมันอ่อนแอแล้วน้องปั้น
มันอ่อนแอมันติดวีคมันอ่อนแอ
เออมันอ่อนแอ
มันอ่อนแอ
เออ มันอ่อนแอ
มันอ่อนแอมันอ่อนแอ
เออปั้นน้องปั้นอ่อนแอแล้ว
เออกระสุนป้อมมันตามมาไกลยังวะ
โอ้โห
เฮ้ยสุดไปไหม
มันเด็ก ตัวมันเลดกันเนอะวะ ตัวมันก็เลดอยู่นะเนี่ย
ก่อนเล็กกันดีกว่า ใครนั่งข้างรถไฟอีกแล้วออกมา
ตัวฟ้า
มันเป็นไงข้างรถไฟ
เสียงมันแบบฟูมฟูมฟูมอ่ะ
จึกจัก
แสดงว่าพี่โก้นี่แหละข้างรถไฟ
เออ
เอ้ยโดนปิดครับรับหน่อยรับหน่อยช่วยกันรับหน่อย
เฮ้ยดอกไม่โดน
มาแล้วมาแล้วปั้นโดนปั้นโดนปั้นโดน
ปั้นปั้นไม่ต้องกลัวน้อง
ยังยัง
ปั้นอยู่กับอาย่าน่าเล่นนะน่าเล่นน่าเล่น
ปั้นแบบ
ไปอยู่ไปอยู่มันผลักแล้วไอ้ฉีอะฉีอันติแล้ว
แบบอันตีอ่ะ
เรียนติแล้ว
สวย สวย
มารับ
โอเค
มา
รอดกันทุกคน
สวยสวยมากๆน่ากินจริง
มังกรใหญ่หน้า
แปดแล้ว
หน้า
กระต่ายกระต่ายโลกระต่ายไม่พร้อมเล่น
ๆจัดปุย เคสวย
ตรง L นี้มีอะไรปะเนี่ย
เอาเดทแล้วไปเอาดาร์กเลยปะ
ปะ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 
อืม
โอ้
น่ามีฟิกนะ
ลองตีเล่นๆขี้เฉย
ปั้นสู้ๆน้อง ไปปั้นไปไปสู้
เฮ้ยเกินปุยมุย สวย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 
เกินไปจริง
เฮ้ยคัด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 ให้หน่อย
ฉี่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 มานะ
ฉีมาแล้วไม้ไม้ไม้ขึ้นไป
ให้ให้ใครคัดอ่ะให้แก๊สคัดเหรอ
ไม้ไม้ไม้ไปคัดไม้ไปคัดเออตรงนั้นแหละ พอละพอละ เดินหน้าเช็คพุ่มเลย
อย่างตึง
โอ้ยเกือบ ผมโดนด่าแก
ไม่ด่าไม่ด่าผิดพลาดกันได้
โอ้พี่โก้เลี้ยงปั้นก็ได้นะ ผมอยู่คนเดียวไหวอยู่ ปั้นจะได้แบบแพรวพราว
เอาเรื่อง
แถวเผา
เอา มาเลยเฉย เฮ้ยมาเยอะเลย
เฮ้ย มันเป็นเอ๋ออะไร
เลสแป๊บ
เฮ้ยดอกไม่โดน
บัดบัดบนครับบัดบน
เอาบัตรบนบัตรบนยังไง
แต่ว่าโดนทิ้ง
บัดบนว่าขอให้สอบได้นะครับ
What the fuck
บัดบัดกับฉีลงครับ
อะดูอินโลมากเลยอ่ะโอ้ตาย
สวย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 มีแค่กระต่ายมีแค่กระต่าย
มาอยู่น้องขอดอกขอดอกขอดอกหน่อยขอดอกหน่อยเอ้ยเออ
บัดบัดปิดปิดทางแม่น้ำบัดบัดกับฉีปิดทางแม่น้ำไม้ไม้เต็มหัวใจครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เต็มหัวใจเต็มหัวใจ สวยนั่นแหละ
สวย เออ
สวย
ไม่เอาไม่เอามาสองโดดมาสองโดด
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเลือด
เอาไม่กลัวก็ไปดิ
วง
เต็ม
ครับไม่กลัวก็ไปดิครับตัวเองเลือดเต็มคนเดียว
วงแตกนะวงแตกเกิดเกิดสองเกิดสองเกิดสอง เกิดสองแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไม่ตีป้อมเหรอ
เดี๋ยวตาย ไปก่อน เกมกำลังได้เปรียบ
มาดิมาดิ
ได้เล่นอยู่นะเกต สวยเอ้ยโอ้โหตาย
อืม ปั้นปั้นอย่างไหวปั้นอย่างเอา
เขาปั้นเขาปั้นยังเมามันอยู่เขาปั้นยังเมามันอยู่ตีอดูอินเอ้ยไม่เมามันแล้วดิ
บัสนะบัสบัส
สอง
บัตมา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ปั้นสวย
สอง เกินไปมุ้ย
อำนาจของเงินสินะ
อำนาจของเงิน อำอำนาจของสองบัฟเนี่ยเดี๋ยวมังกรใหญ่จะเกิดแล้วเดี๋ยวเคลียร์ไป
จะบิง
เดี๋ยวรับกลางให้
โอเคสวย
มาก้อนใหญ่กันหน่อย
หายหมดแมปครับปั้น
ไปอยู่บ้าน
หัวใจได้เอาตายนะ
อุ้ยโอ้โห
แต่เรื่องแค่นี้เรื่องแค่นี้ไม่มีใครเอาลง ก็เต็ง
อาดูอินบนอาดูอินบน
ปั้นปั้น
เฮ้ยมันโปมันโป
ใช่เหรอ
อาดูอินบนอาดูอินบน
อยู่ที่เดิม
ตีก้อนใหญ่กัน
อาดูอินตรงตรงเลสโผเลสโพโพโพ
โหสุดจัดเมดันป้อม
บัฟเกิดแล้วนะบัฟเกิดแล้ว
ทำไมมันเล่นกันแปลกๆวะ
ก็คงเป็นตาแรกแบบ
อ่าตาตา
แบบไม่ชินมือป่ะ
เหมือนไอ้ตามวันเลยอะ
ตาแรกของวันนี้วะ
เออไอ้
เออแบบ
ไอตัวอันเลนนะ
ตามวัน ดูดิอะไรอ่ะ
เขตก็เติมนะฝากคนด้วย
ทำไมมัน
อ๋อฮะฮะอ๋อโอเคโอเคอ๋อฮะอะไรวะอ๋อ
โอเค มีคีปมีคีปเล่นได้ครับ
สวัสดีครับ
ต้องป่วนป่าปะ
บัสกาก็เดินเหมือนบอทเลยอะบัส
อืม เฮ้ยบอดดันป้อม
มันไม่ดันมันเดินหนีเลยอะ
ปั้นจะโชว์หุ่นเหนือเลย
เฮ้ยโชว์อะไรแล้ว
เอาว่าโจรีเจนหน่อย
มามามา
ให้ลิงได้เกิดบ้าง
มาหานี่มาหานี่
โหยังสุดไปแล้วอายาฟอร์เรน
โอ้โห
อ้าวทำไมตายอ่ะ
ไม่มีแปะแปะไปแล้ว
เฮ้ยเกียร์ต้องโชว์บ้างแล้วเอาเลยคนเดียวอ่ะ
เห็นขีดฟ้าๆกันไหม
<laughs> อ้าวมันทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยดื้อดื้อจะเอาของ
เฮ้ยโดดใส่
เนี่ยบอกแล้วมันเล่นกันแปลกมากแปลกตามเมื่อวานเป๊ะ
แต่จริง
อืม
ๆมันโยนดาวเหรอ
ไมาหรอกมั้ง ถ้าโยนมันกดยอมไปแล้ว
ทำทรงเล่นแต่แบบจริงๆโยน แบบเมทูเลนเล่นเป็นคนเดียว
นี่
นั่นเดินหายไปเฉย
เยอะ กลัวกลัวกลัว
กำลังเติมกำลังเติมกำลังเติมปั้นเข้าหลังปั้นเข้า
อุ๊ยนี่มันที่กัน
ไปไปพี่โก้ไปไปพี่โก้พี่โก้พี่โก้
หลังต้องสุดแล้ว
ในเวลาลิงลิงแบบแสงกระสือ <laughs> ลิงแบบแสงกระสือ เออ ขอเล่นหน่อยโอ้ไม่ได้เล่นเลย มีหนอนพอดี
เหลือใครอ่ะเหลือตาย
เอาคนเลยเอาคนเลยเอาคนเลย อืม เกมไวจัดเกมไวจัด นายเปล่านายเปล่า
เออ
อ้าวจบเลย
ตะฟักอะไรกันครับเนี่ย
จบแบบงง
เกมไป
ตั้งแต่แม่งแบนตัวแล้ว
ๆ
Wow.
เฮ้ย damage สี่เอ็ดเลยเหรอเล่นคนเดียวเลยมั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งตู้ดิ้งตู้ดิ้งด้วยนะคะ
คุณค่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ